แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเธอไปเช่าที่แห่งหนึ่งเธอบอกว่าเธอก็อาจจะมีแบบค้างค่าเช่าบ้างเขาบอกเฮ้ยถ้างั้นคุณต้องออกไปถ้าคุณไม่จ่ายฉันตัดน้ำตัดไฟนะลักษณะที่ตรงนั้นเป็นที่ว่างเปล่าหรือมีร้าน
มีร้านอยู่แล้วค่ะแล้วเป็นเป็น
มีร้านอยู่แล้วร้านขนาดเท่าไหร่
โอ้ไม่รู้อะค่ะแต่คือ
ไม่รู้อ่ะดูร้านนี้นะฮะนี่แล้วกว้างกันนะ
ใช่สวยเลยอ่ะแล้วก็มีการโทรคุยกันคือวันนั้นที่ทักไปเป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามนะคะเมษายนเราไม่สะดวกจะเข้าไปดูแต่เราบอกคุยกับเขาเนาะเขาบอกว่าอุ้ยหนูรู้จักพี่ดีใจที่พี่จะมาทำตรงนี้อะไรเงี้ยอยู่ตามพี่อยู่แล้วเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่ว่างไปดูวันอังคารนะวันอังคารคือวันที่ยี่สิบห้าเมษายนนะคะเขาโทรมาว่าพี่เตยมีคนจะมาดูที่อ่ะพี่พี่โอนมาจำก่อนได้ไหมเราก็แรกเราทำจะทำเป็นแกล้งลืมว่าอยากเห็นที่จริงๆก่อนดีกว่าเนาะก็กลัวกลัวโดนโกงเหมือนกันเขาก็ไม่ได้ถ่ายเราให้ดูส่งมาในเลขบัญชีเราก็วัดใจวะวัดดวงเพราะเราชอบที่ตรงนี้จริงๆ
ครับ อืม อืม อืม
แล้วเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่โอนไปก่อนก็ได้เนาะเพราะอย่าให้อย่าปล่อยให้ใครนะ
อืม คุณโอนไปเท่าไหร่ฮะ
โอนไปสองหมื่นห้าพันบาท
นี่ใช่ไหมตามนี้นะโอนนี่คือมัดจำ
มัดจำ
มัดจำว่าเอ้ยฉันฉันเช่าที่นี่แน่
อ่า
จากนั้นยังไงต่อ
จากนั้นก็นัดมาทำสัญญากันวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤษภาเขาบอกว่า
อืม
พี่หนูขอทำก่อนสิบเจ็ดได้ไหมเพราะว่าหนูจะต้องไป เพราะว่ายายหนูต้องผ่าตัดแล้วก็บอกว่าเรายังไม่สะดวกแต่เราก็โอนเงินไปแล้วนะโอนเงินไปอีก
โอนไปอีกเท่าไหร่
อีกสองหมื่นห้า
เป็นห้าหมื่นแล้ว
อ่า
ยังไงต่อ
คือพอไปถึงเราตกใจเราถามว่าน้องเมย์สัญญาเนี่ยทำไมมันสี่หมื่นบาทพี่อันนี้ไม่ต้องซีเรียสหนูทำหลอกผัว
อุ้ยแล้วมีสองหมื่นห้าเนี่ยมีด้วยไหม
มีค่ะ
เอามีอีกใบหนึ่งนะ
มีค่ะ
เอามีก็คือพูดง่ายๆไม่ได้มีใบเดียว
นี่อ่ะ
ใช
เอานี่อีกใบหนึ่ง
่ ที่ต้องใส่ไปแบบนั้นเพราะว่าแฟนเมย์เนี่ยเป็นคนที่ดุอะดุ
คือพูดง่ายๆทำขึ้นมาเพื่อให้สามีได้เห็น
ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเออมันไม่ได้คือเขาเป็นนักธุรกิจอะประมาณว่าทำไมเธอไม่คิดก่อนคิดก่อนที่จะตั้งราคาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ่ะโอเคคือเอาง่ายกลัวโดนผัวด่า
เออกลัวโดนผัวด่า
กลัวโดนผัวด่าว่าทำไมมึงไปปล่อยสองหมื่นห้า
ผัวดุค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะเข้าใจใจเย็นนะ
ก่อนจะมาเช่าเมย์บอกแล้วว่าที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่ของแฟนเมย์นะแต่ว่าร้านเนี่ยแฟนเมย์เป็นคนให้ทำ
เออ
เป็นคนมอบอำนาจให้ทำตรงสิทธิ์ตรงนี้
คุณรู้หรือยังว่าเมียคุณเองเนี่ยทำสัญญาสองฉบับฉบับหนึ่งเอาไปหลอกคุณสี่หมื่นอีกฉบับหนึ่งเป็นสัญญาจริงสองหมื่นห้า
ทราบทราบทราบกันไหมคือคือที่ผมเรียนนะพี่หนุ่มว่า
ตกลงทราบใช่ไหม ทราบแล้วใช่ไหม
ทราบครับคือใช่ใช่ครับพี่หนุ่ม
เออแล้วคุณกล้าทำได้ยังไงสองฉบับ
อ่ะเพราะเตยถามเขาว่า เราอ่ะเป็นภรรยาเขาใช่ไหมเราจดทะเบียนไหมจดค่ะ
แล้วพี่ไม่อยากรู้เรื่องอะไรของหนูอะ
เออ
จดไหมอะจดไม่จด
ก็
เออ
ก็ในเมื่อเจ้าของที่
แล้วพี่จริงๆพี่ก็ไม่ได้อยากรู้พี่จะพี่จริงๆพี่ก็ไม่ต้องอยากรู้เลยหนูยังไม่อยากรู้เลยว่าพี่จดทะเบียนกับสามีพี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ
อันนี้พี่ฟ้องหมิ่นประมาทนะคะ
อันนี้เนี่ยไม่ไม่ฟ้องเราไม่ฟ้องกันไม่ฟ้องกันตรงนี้เลยใจเย็นไม่ฟ้องกันนะนะคะเดี๋ยวก่อนนะ
ฟ้อง ไม่ฟ้องนะ ฟ้องไม่
เมสัญญาไปหาไหม
เรามีติ่งเอาไว้ไหมทำสัญญาแยกไหมว่าสี่หมื่นนี้จะไม่มีการเกี่ยวข้องไม่มีพันธะทางข้อกฎหมายต่างๆนานามีแยกไหม
ไม่มีแต่เราถามว่าจะมีปัญหาอะไรไหมเขาโทรบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอกพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ คือจริงๆต้องถามแก้วแก้วต้องทำสัญญาแยกมาหนึ่งฉบับถูกไหม
ใช่ครับ แต่ตามหลักแล้วในกรณีนี้สัญญาฉบับที่สองที่ทำ สองหมื่นห้าพัน ก็ถือว่ามีผลผูกพันได้ครับพี่ครับ
โอเคงั้นสี่หมื่นตกไปสองหมื่นห้าพันเป็นสัญญาหลักเสร็จปุ๊บลงทุนไปเท่าไหร่นะ
ไม่ไม่อันนี้คือสาสาขานี้คือหกแสน
อ่าสาขานี้หกแสนนะ
หกแสนคือรวมเงินมัดจำด้วย
ก็ดำเนินการตามปกติไม่มีอะไรถูกไหม
ใช่แต่ตอนแรกเรามา
อ่า
มาสุดใจตรงที่บอกว่าเขาบอกเลิกหนูเราก็เริ่มวันๆว่าอะไรละ
เขาบอกมาวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดเดือนห้ายังไม่เปิดร้านเลย
ร้านเนี่ยจะเปิดวันที่แปด
แบบมิถุนาเดือนหก
มิถุนาแก้วกำลังจะบอกว่าต่อให้ทางฝั่งน้องเขาเลิกกับผัวไป
สัญญาก็ยังเดินอยู่
สัญญาก็ยังเดินอยู่
ถูกครับ
ไม่ได้มีผลเกี่ยวข้องอะไรกัน
ถูกครับ
ทางฝั่งนี้บ้าง
คือพี่เตยเนี่ยเดือนแรกค่ะมิถุนาเขาพี่แกก็จ่ายตรงนะคะก่อน
จ่ายเท่าไหร่สองหมื่นห้า
ใช่ค่ะ
อ่า
ทีนี้คือเวลาที่เหมือนพี่ๆเขาจะไปเช่ากันเนี่ยหนูก็จะบอกเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ ในส่วนกรณีของน้ำไฟหนูขอพูดน้ำไฟก่อนเลยนะคะน้ำไฟเนี่ยเมนใหญ่เนี่ยหนูจดในนามห้างหุ้นส่วนจำกัดแต่ว่าทางพี่เตยเนี่ยเขาก็แย้งมาว่าเขาไม่ได้แบบไม่ได้เปิดบริษัททำไมเขาต้องจ่ายในนามห้างหุ้นส่วนจำกัดด้วย
อืม ประเด็นมันคืออะไร
ประเด็นก็คือว่าเออพี่เตยเนี่ยหนูถามว่าพี่เตยจ่ายค่าเช่าหนูจะมีบิลก่อนแบบบอกบอกพี่แกเลยว่า
ให้จ่ายค่าเช่าสองหมื่นห้านี่ถูกไหม
อ่าเหมือนแบบ ใช่พอใกล้ถึง
อ่า เดือนที่สองไม่จ่าย
พอเข้าเดือนที่สองเนี่ยก็คือแบบแกก็บอกว่าเดี๋ยวงั้นน้องเมย์ก็คิดค่าปรับไปเลย
ใช่
อ่าคิดค่าปรับ
คือจะจ่ายช้าแล้วที่เขาปรับไปเลย
เออก็บอกแล้ว
ใช่ทีนี้หนูไม่อยากคิดค่าปรับเขาวันละห้าร้อยห้าร้อยอ่ะหนูไม่อยากเดินขนาดค่าเช่าพี่อ่ะพี่ยังไม่จ่ายเลยแล้วค่าปรับพี่จะจ่ายหนูเหรอ
มีเหตุผลอะไรที่ไม่จ่ายเขาอ่ะฟังแค่นี้ก่อนอ่ะ
เพราะว่าคือไม่มั่นใจว่าวันหนึ่งวันใดเขาอาจจะไม่อยู่ในที่ตรงนี้แล้วเพราะเขาพูดทุกครั้งว่าเขาจะไม่อยู่แล้ว
อืม
แล้วกลัวว่าสามีเขาบอกจะมาไล่ที่เราแล้ว มาบอกว่าไม่มีการจ่ายเงินผ่านบัญชีที่เป็นชื่อสามีเขาในสัญญาฉบับแรก
อืม
แล้วเขาเราก็กลายเป็นผู้ผิดที่บุกรุกไปทำกิจการในที่ของเขา
การทำสัญญาคุณเนี่ยยังไงมัน มันได้อยู่แล้วอ่ะคุณ
เจ้าของ
คือเอาเอาผม
มันไม่มี
ที่ยังไม่
พูดแทน
ปัญหาอยู่
เคยมาพูดกับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผม
แล้วอ่ะ
พี่เลย
พูดแทนคุณกำลังจะบอกว่าคุณไม่ต้องห่วงหรอกต่อให้ฉันเลิกกับผัวไปเนี่ย
อ่า หนูตายไปอ่ะเขาก็ยังไม่มีปัญหาเลย
ยังไงซะ
สัญญาณยังมีผลอยู่
มันยังมีผลอยู่
สัญญายังมีผลอยู่อ่ะเขาบอกแบบนั้น
อ่า
ต่อให้เขาเลิกกันไปแยกกันไปยังไงก็ตามแต่
มันไม่เกี่ยวเลยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวหนูเลย
สุดท้ายแล้วเนี่ย สัญญาก็ยังมีผลอันนี้แก้วยืนยันอ่
ใช
ถูกต้องครับถูกต้อง
ย่างนั้นไหม
ใช่
อ่ะอันนี้เขายืนยันมาอย่างนั้น
มันเป็นเรื่องจริงใช่
ตอนนี้ จะเอายังไงกันดี
ก็คือไม่เอาอะไรแล้วคืออยากให้เขารับผิดชอบคืนมัดจำคืนอะไรมาแล้วแล้ว
ณวันนี้ร้านยังเปิดอยู่ไหม
ไม่เปิดแล้วค่ะ
เพราะอะไรถึงไม่เปิด
ก็เขาบุกเข้าไปบอกเด็กว่าห้ามขายเคยว่าเห็นไหม
ตอนนี้ร้านนี่คุณตัดน้ำตัดไฟเขาถูกไหม
ตอนนี้ก็ยังเปิดได้วันที่พี่เตยมาเปิดวันสุดท้ายพี่เตยก็หนูไปตัดไปห้านาที
แต่ท่านนี้ก็เจตนาตัดแล้วล่ะจ้ะเพราะ
อ่า
อาจารย์จ้าจ้า
พี่บอกว่าเจ้าของพี่จะเน่าทำไงเธอเลยกลับมาตัดมาเปิดให้
จ้า อ้าวก็พี่เตยไม่จ่ายน้ำไฟหนูก็ต้องก็ต้องก็หนูก็แค่เอาลงแล้วลูกน้องพี่เดินมาร้องไห้หนูบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปขึ้นให้ตัดห้านาที
แล้วเอาขึ้นไหม
เอาขึ้นไม่ถึงห้านาทีก็เอาขึ้นแล้ว
อ่าไม่ถึงห้านาทีนะ
แต่น้ำข้ามวันตอนเช้าไม่ได้เปิด
อ่าไม่น้ำปิดไหมเอา
หนูสั่งให้ลูกน้องหนูไปเปิดแล้วแต่ตอนนั้นหนูก็ไม่รู้แต่ตอนเช้าเขาก็ได้ใช้นี่เพราะเขาเปิดร้าน
ไปเปิดเอง
เอาก็เปิดเองก็ถือว่าใช้แล้วอะ
อ้าวก็เธอเธอตัดของฉันทำไมทั้งคืนน่ะ
ตัดอะไรก็เด็กก็บอกเด็กแล้วให้ไปเปิดได้เลยลูกน้องพี่ที่เป็นพม่า
อ้าวตัดอะไร
อ้าวโอเค
น่ะ
บุกรุกเข้าไปตัดไฟอาญาหรือเปล่า
อืม
ฮะ
อืม
อย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไปเกี่ยวมุมนั้นเลยพี่แก้วว่านะ
ขอขอเกี่ยวค่ะเพราะว่ายังไม่บอกเลยคือ บุกรุกไปตัดไฟบุกรุกเข้าไปในร้านไม่ได้ขออนุญาตผู้เช่าผู้เช่ามีสิทธิ์ในตรงนั้นอยู่
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง
มันไม่เกี่ยวจะใช้หมดแล้วมันเป็นเงินประกันหนู
อ้าวก็เธอบอกตอนนั้นน่ะ
เอาเอาเอาคุยเอาเอาคุยเอาไปเอาคุยไปเอา
เธอบอกตอนนั้นไงว่าเธอเก็บเอาไว้แ
เอาฟังฟั
โอ้ย
ล้วพอเนี่ยว่าพี่เตยถ้าจบเรื่องห้าหมื่นจบใช่ไหมคะบอกใช่ค่ะโอนมา
งเขาเอา
หนูบอกห้าหมื่นจบอะไร
หนูขอเวลาหน่อยขอเวลาไปไหนจ๊ะลูก
ขอเวลาไปคิดไงว่าจะคืนดีหรือไม่คืนดีไง
อ๋อนึกว่าขอเวลาไปหาเงินหลอกคนอื่น
โอ้